กันเมื่อวานที่จูมนี่ เจ้าของเพิ่นก็นอนขดเด้อพี่น้อง ถ้ากินเห็ด เอา พ้อบานก็เอาบานนะจ้ะ นำเห็ดปวก สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีเอฟซีคนส่องป่า บ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวไทย ชาวลาว ชาวไทยในต่างแดนเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายเกดก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ พ้อกันกับยายเกดในเช้าวันที่ 11 ตุลาคม ปี พ.ศ. 2566 จ้ะ ก็มาตามเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง มาลุ้นนำยายเกดว่ามื้อนี้สิได้สิหมานเห็ดปวกบ่เนาะจ้ะ ไปจ้า ยายเกดสิพาหาเห็ดปวกจ้ะ
ช็อตแรกแหกหมานก็ตามเห็ดปวกคือเก่าเด้อจ้า เอาไปก่อน ค่อยสิถอดเอาเนาะจ้ะ เฮ้ย เริ่มบานเด้อจ้ะมื้อนี้ ลุ้นนำยายเกดว่าสิได้หน่อยได้หลายเด้อจ้ะ
อีกหย่อมหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย ยายเกดพ้อแล้วเด้อจ้ะ พี่อีกจ้ะ เดี๋ยวแพนกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ พูนพูนในเงาเด้อพี่น้อง พี่ถอยหลังมาพี่อีกจ้า พี่ พี่ เฮ้ย พูนพี่น้อง พูนอีกจ้า ปวกนำยายเกดอีกเด้อจ้า โอ้ย ก็ต้องพ้ออีกหย่อมที่สองเนาะจ้ะ เอา เบิ่งมาผู้เดียวสิหมานบ่มื้อนี้ หมานสองมื้อแล้วเด้อจ้ะ เห็ดปวก นี่มื้อที่สาม อีกหย่อมหนึ่งจ้า งามอยู่เด้อจ้ะ ไปเร็วบ่ได้เด้อพี่น้อง บ่เห็นจ้ะ มื้อเช้านี่ก็ย่างอยู่แต่เช้า ตกมาค่อยเห็น นี่จ้า พี่อีกสองดอกจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ สวยๆ เลย อีกสองดอก สามดอกเด้อจ้า โอ้ย อย่าผมไล่ตาเด้อจ้ะ โอ้ย แต่อีหยังกะแทะเพิ่นขนาดเด้อพี่น้อง นำเห็ดปวกเมื่อยแล้วเด้อจ้ะ พ้ออยู่สองหย่อม ปกติก็สิหาเห็ดเผิ้ง เห็ดดอก เห็ดรวมนี่แหละจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายอีกจุ่มหนึ่งเด้อจ้ะ ว่าสิตามทุกเห็ดเด้อยายเกดเพิ่นนี่ บรรยากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งเด้อจ้ะมื้อนี้ โอ้ย แดดเป็นแดดเลยจ้า เห็ดเผิ้งขาลายอีกดอกเด้อจ้า ฮะ ตามเห็ดปวกเมื่อยก็นำเห็ดเผิ้งเลยพี่น้อง ขาลายเด้อจ้า บัดนี้ ตามเห็ดเผิ้งเห็ดดอกแล้วบัดนี้ เห็นทางแล้วพี่น้อง นำเห็ดปวกจนเมื่อยจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลายเด้อจ้ะ เฮ้ย เป็นตุปุอยู่ เนาะ เห็ดกอดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย เสียงรถนำเห็ดปวกขนาดเด้อ ดอกสวยๆ เลยจ้า เห็ดละโงกบานดอกหนึ่งจ้า ทางเพจเห็ดละโงกจูมเด้อจ้ะ ตัวนี้เป็นเห็ดฟางซ้ำเด้อจ้ะ เก็บเบิดทุกเห็ดละมื้อนี้ นำเห็ดปวกเมื่อยละ เห็ดแดงน้ำหมากก็เก็บเด้อจ้ะ สารพัดเห็ดแล้วบัดนี้ นำเห็ดปวกเมื่อย โอ้ย ดอกหนึ่งจ้า เห็ดหน้าขาวดอกหนึ่งจ้า หน้าขาวจ้า เห็ดเผิ้งขาลายดอกหนึ่งจ้า โอ้ย แกงบ่ได้พี่น้องเอ้ย อิหยังกินเพิ่นเนาะจ้ะ กินขาเพิ่นไปเคิ่งหนึ่งเลยจ้ะ คุณพี่น้อง เดินเห็ดก็หมึกอยู่ เห็ดเผิ้งขาลายจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย มาแดดคักแดดแน่แท้ เหี่ยจะหน่อยตับๆ เลย แกงน้ำหมากก็เอาเด้อจ้ะ พี่น้อง มึงแน่ เห็ดเผิ้งขาลาย ยุ่มนี่มีสามดอกเด้อจ้ะ แต่ว่าอีหยังก็กินขาเพิ่นเนาะพี่น้อง ขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า เอามาพี้เด้อพี่น้อง อีหยังกินขาเพิ่นหักเบิดพุ่นดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดแดงน้ำหมากดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลายจุ่มหนึ่งจ้า จุ่มหนึ่งเด้อจ้า เห็ดเผิ้งขาลาย พุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง พุ่นจ้า เห็ดเผิ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า เฮ้ย เหลือเคิ่งหนึ่ง เห็ดแดงน้ำหมากดอกหนึ่งจ้า พี่มาเด้อพี่น้องอีกดอกหนึ่ง พี่จ้า จุ่มหนึ่งจ้า พี่น้องแนมไปเป็นแดงเลยจ้ะ เห็ดกอจ้า โอ้ย เข้าโครงการขนาดเลย เอ้า เห็ดแดงน้ำหมากอีกดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มเห็ดแดงน้ำหมากจ้ะ เห็ดรังซ้ำดอกหนึ่งจ้ะ เห็นตะเหลี่ยมเพิ่น เห็ดรังซ้ำอีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดขาวดินดอกหนึ่งจ้า เก็บเบิดทุกเห็ดคือเก่าละเด้อจ้ะ มื้อนี้เห็ดปวกบ่หมานเลย ดอกหนึ่งจ้า เห็ดรังซ้ำดอกหนึ่งจ้า ตัวนี้เห็ดแดงน้ำหมากจ้า มึงแน่จ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกขาวจ้า อุ้ย ยังไงก็กล้าอยู่ผู้เดียว ละโงกขาวเด้อจ้า เกิดผู้เดียวเลยจ้า เห็ดเผิ้งขาลายดอกหนึ่งจ้า แกงได้อยู่เด้อจ้านี่ เห็ดเผิ้งขาลายดอกหนึ่งจ้า อุ้ย อยู่หั่นแพ็คคู่เด้อจ้า จุ่มเป็นจุ่มเลยพุ้น อุ้ย ขา สองจุ่มเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อุ้ย แพ็คคู่จ้ะ บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้องเอ้ย จนเฒ่าเบิดพุ้น แต่เสียดายเด้สองดอก พอดีละไว้เพิ่นเด้อ โอ้ย เห็ดเผิ้งอันเหลืองจ้ะพี่น้อง เว้าซื่อผิดจ้ะ เผิ้งเหลืองจ้ะ เหลืองอีกดอกหนึ่งจ้า เอ้ย จุ่มเผิ้งเหลืองเด้อจ้า ออกเหง้าใหม่เลย อุ้ย มาแดดคักแดดแน่แท้ เอาพุ่นพี่น้องอีกอันหนึ่ง พุ่นอยู่ในโกน อุ้ย ตาแดดนี่เด้อพี่น้อง เกิดหกแห้ง โอ้ เห็นบ่เนาะ แดดก็พอแดด อีกดอกหนึ่งจ้า ผ่าแสงแดดนี่เด้อจ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้า โอ้ย ออกใส่แดดคักเห็ดนี่ เห็ดหน้าหวานดอกหนึ่งจ้า อุ้ย หกแห้ง ถ่ายมุมสูงเลยเด้อจ้า เห็ดแดงน้ำหมากดอกหนึ่งจ้า เห็ดแดงน้ำหมากอีกเด้อจ้า เห็ดเผิ้งดำดอกหนึ่งจ้า จุ่มงามงามพี่น้อง แดงน้ำหมากจ้า แดงน้ำหมากดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า อีกจุ่มหนึ่งนะจ้า เก็บเบิดทุกเห็ดคือเก่าเลยยายเกด โอ้ย นำเห็ดปวกจนเมื่อยจ้ะ ได้สองยุ่มเห็ดปวกมื้อนี้ เห็ดแดงน้ำหมากดอกหนึ่งจ้า เห็ดปวกบ่หมานก็สิเก็บเห็ดดอกเห็ดรวมนี่แหละเนาะพี่น้อง เห็ดแดงน้ำหมากดอกหนึ่งจ้า มาดอกงามแท้พี่น้อง โป่นโป่น เฮ้ย จุ่มหนึ่งจ้า อยู่ข้างกันน้องหันบ่เห็น แนมบ่เห็นพี่น้อง เก็บเห็ดตีนปอกไปซุปก่อนเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดตีนปอกไปซุปก่อนจ้า โอ้ มาดึงเหนียวแท้เนาะ บ่แม่นเห็ดบดสิออกบ่เนาะพี่น้อง ออกให้ทานไคอยู่ นี่จ้ะ เอาไปซุปแล้ว อุ้ย คือหยาบแท้เนาะ <coughs> ปูน พอดีซุปจ้ะ แดงละหมากดอกหนึ่งจ้า แดงละหมากสองจุ่มแล้วจ้ะ แดงละหมากจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย จะมาแดดแท้เนาะ อีกจุ่มหนึ่งจ้า หนูหมานเห็ดปวก แต่หาเห็ดหมานเห็ดรวม จุ่มหนึ่งจ้า พุ้นพี่น้อง ได้ย่างไปเอาอีกจุ่มหนึ่งอยู่พุ้นเด้อจ้ะ พุ้น แดงน้ำหมากอีกดอกหนึ่งจ้า แดงน้ำหมากดอกหนึ่งจ้ะ แล้วก็อยู่ดอกเดียวบัดนี้ โอ้ย เห็ด โอ้ สองจ้ะ สอง เห็ดละโงกส้มเด้อจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดละโงกจ้า สองดอกพี่น้อง เอามีดมาจกก็เลย โอ้ เอามือ นั่นติล่ะ เมื่อยแฮงหลาย เว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้อง บานสองดอกเด้อจ้ะ ว่าหันจูมสอง มันนี่บานสอง โอ้ย บ่ได้พี่น้อง มันเปื่อยจ้ะ พอดีเพิ่นเป็นเสื้อเมื่อวานที่จูมนี่ เจ้าของเพิ่นก็นอนกดเด้อพี่น้อง ถ้ากินเห็ด เอา พ้อบานก็เอาบานมาจ้ะ นำเห็ดปวกเมื่อย บ่แม่นเมื่อยแล้ว เหงาเลยล่ะพี่น้อง เห็ดปวกกี่ตัวมื้อนี้ ปวกตัวยายเกดย่างจนขาลาปังแตง โอ้ หมู่ลาสิเอาตัวใดไป <laughs> ปุ้ย ไปแกงเที่ยง นี่บ่หมานเห็ดปวกเด้อจ้ะ หมานเห็ดเผิ้ง เห็ดขาวดอกขาวดิน เห็ดรวมนี่จ้ะ เอา นี่แม่นหยังนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย เห็ดเผิ้งไข่จ้า ยายเกดก็สิไปหาหน่อไม้ไร่ใส่อีกจักหน่อยเนาะจ้ะ จักกะต่าหน่อยหนึ่ง ย้อนแล้วกะต่ามาสองหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย เลยบ่มาเบิ่งหมายเห็ดกอแล้ว จั่งค่อยว่าสิไปเบิ่งอันหน่อไม้ไร่เนาะจ้ะ โอ้ย พุ้นพี่น้อง ดอกหนึ่งเด้อจ้ะ กอจุ่มหนึ่งจ้า เผิ้งขาลายอีกเด้อจ้ะ โอ้ย จุ่มเลยพี่น้อง ไปเบิ่งอีกพุ้นอีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย ปาไปมื้อหนึ่งจะมาคักมาแน่แท้จ้า มาหันตามเห็ดปวกอยู่เด้อจ้ะ มามื้อนี้ปานแกงได้อยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่ขนาด ก็มาฮอดไฮ่ฮอดนาแล้วเนาะจ้ะ ก็สิมาหาหน่อไม้ไร่ต่อเด้อพี่น้อง เห็ดก็ได้บ่หลาย บ่เต็มตาจ้ะมื้อนี้ ไปพี่น้องไปหาหน่อไม้ไร่นำยายเกดจ้า มาจั่งซี้ก็บ่พ้อเห็ดปวกแน่นอในสวนนี่ เอามาเบิ่งทางพี้อีกเด้อจ้ะ สองยอดจ้ะ นี่จ้า สวยๆ เลยจ้ะ นี่อีกจ้ะ โอ้ย บ่ ตัวนี้บ่ได้ สองยอดก็จะหน่อนางดินจ้า โอ้ย พี้อีกจ้ะ พี้อีก สองยอดจ้า สองยอดจ้ะ หน่อนางดินเด้อจ้ะนี่ พี้ อีกจ้ะ พูน เอานี่ยอดหนึ่งจ้า โอ้ ถ่ายทำก็ลำบากเลยเด้อจ้ะ นี่อีกจ้ะ จ้า ยอดหนึ่งจ้ะ โอ้ย เขาเจ้าปอกไปใหม่ๆ อยู่พี่น้อง โอ้ ตัวนี้บ่ได้จ้ะ ยอดหนึ่งจ้า ของเขาเจ้ามาหักไปใหม่ๆ <laughs> ก็ย้อนจะเกียรติสิได้เต็มตาหน่อยบ่น้อ หน่อไม้ไร่มื้อนี้ อีกยอดหนึ่งจ้า พี้อีกเด้อพี่น้อง สูงแล้วก็เอาจ้ะ สูงบ่ทันแห้งเนาะ ยอดนึงจ้า เขาเจ้าเอาไปใหม่ๆ พี่น้อง ฮะ พอต้มพออันนี้ก็สิเอาจ้ะ อยู่นี่สองยอดเด้อจ้ะ โอ้ย สนี่คือบังกล้องแท้เนาะ พี่จ้ะ ตัวหนึ่งอยู่ใน นี่จ้ะ อีกยอดหนึ่งจ้ะ ได้จ้ะ ออกไปเมื่อวานนี่คือเพิ่นมาหาเห็ดปวกบ่จัก เห็ดปวกบ่ได้ก็เลยหน่อไม้มาต้ม จ่งไว้ให้ยายเกดพอได้ต้มอยู่จ้ะ โอ้ย หัวปวกงามมึงเนี่ย ห้อยเพิ่นปอกเอาไปเลยจ้ะ อยู่ในเพิ่นจ้ะ พอดีต้มแจ่วจ้ะ ยอดนางดินจ้ะ โอ้ย ขาวดีแฮงจ้ะ ยอดหนึ่งจ้า ต้มมาเนาะ เขาเจ้าคือเอาคักเอาแน่แท้ เอาไปเบิ่งนำยายเกดจ้ะว่าสิ มีสองยอดจ้ะ เหลือเพิ่นอยู่ เหลือบ่หลายเนาะจ้ะ ยายเกดก็สิเอาพอได้ต้มเด้อจ้ะ โอ้ บ่ได้ตัวนี้ อีกอันหนึ่งจ้า อันหนึ่งจ้ะ หลายอยู่เด้อพี่น้อง สากลากอยู่พุ้นจ้ะ โอ้ย เข้าไปในพุ้น ยอดหนึ่งจ้า นี่จ้า โอ้ บ่คือพ่อใหญ่เหลี่ยมไทยให้เพิ่นได้ ตัวในในสิบ่ได้ถ่ายทำเด้อจ้ะ สิได้หักเอาเลยจ้ะ เอาตัวในก่อน โอ้ย ตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วเนาะจ้ะ ยายเกดก็สิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานนำยายเกดเด้อจ้ะ เห็ดก็ได้ไปอยู่จ้ะ ตาหนึ่ง
ตาหนึ่ง
บ่เต็มเด้อจ้ะพี่น้อง ได้เห็ดเผิ้ง เห็ดดอก เห็ดดิน หมานสารพัดเห็ดเลยจ้ะ ได้เห็ดปวกไปสองหย่อมหน่อยๆ เนาะจ้ะ ยายเกดก็เลยพาพี่พาน้องกลับมาไฮ่มาสวน มาหาหน่อไม้ไร่ใส่นำเนาะจ้ะ นั่น ได้ต้มหนึ่งเด้อจ้ะ เขาเจ้าเอาไปก่อนเมื่อวานนี่ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจจ้า สวัสดีจ้า